สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเรียกกันว่าเป็นพระเจ้าอีสานนะฮะพระพุทธรูปทางลาวทางอีสานจะเรียกว่าเป็นพระเจ้านะครับจะมีพระเจ้าไม้นะครับผมส่วนที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะเป็นพระพุทธรูปนะครับหรือพระเจ้านะครับผมที่ หล่อด้วยโลหะสำริดนะครับผมจะเป็นโลหะผสมในรูปแบบต่างๆนะครับผม อย่างองค์ที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ขณะนี้ฮะช่างเป็นช่างแบบชาวบ้านนะครับผม หล่อตันนะครับผมนี่ฮะหน้าตักก็ประมาณ1 นิ้วนะครับผมสูงประมาณ 2.5 นิ้วนะครับผมส่วนองค์ใหญ่ที่วางอยู่ด้านหน้านี้จะเป็น โลหะผสมนะครับผมแก่เงินนะครับผม สีสันวรรณะนี่จะคล้ายๆกับพวกที่เป็นเงินหางเงินห้อยนะครับผมก็ไม่ถึงกับว่าเป็นเงินบริสุทธิ์นะครับผมก็จะมีส่วนผสมบ้างแต่ว่าเนื้อในจะออกขาวนะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นช่างชาวบ้านเหมือนกันนะครับองค์นี้จะมีขนาดเครื่องหน่อยนะครับผมแต่ว่าลักษณะการแต่งการ ศิลปะนี่ก็จะเป็นแบบพื้นบ้านนะครับผมมองเห็นก็ แปลกแปลกตาดีนะครับผม นี่ฮะก็เป็นเสน่ห์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมราคาเช่าหาค่างวด ในการเช่าบูชานี่ก็ ไม่มีราคากลางนะครับผมไม่มีข้อยุตินะครับตามแต่ว่าใครจะให้ คุณค่าสูงมากน้อยแตกต่างกันไปฮะเพราะว่าบางคนเขาก็มองว่า ศิลปะเป็นศิลปะแบบชาวบ้านนะครับผมไม่มีความ วิจิตรบรรจงอะไรนะครับแต่ว่าการสร้างพระพุทธรูปตามคติความเชื่อเนี่ยฮะก็มีอยู่หลายรูปแบบนะครับผมเพื่อที่จะ สืบทอดพุทธศาสนาหรือว่าเป็นการแก้บนต่างๆนะครับผมแต่ถ้า มีการบนบานศาลกล่าว ที่ต้องการความสำเร็จในระดับสูงขึ้นไปหน่อยนะฮะ การอธิษฐานบางครั้งใช้โลหะ ที่เป็นทองนะครับผมทองนี่หมายถึงทองสำริดนะครับผมถ้าเป็นทองคำนี่ ทางอีสานทางลาวเนี่ยเขาจะ เรียกว่า เป็นคำนะครับผม บ้านเราทางฝั่งไทยก็จะเรียกว่าทองคำนะครับผมแต่ถ้าใช้คำว่า ทองเนี่ยครับก็หมายถึงทองผสมหรือทองสำริดต่างๆนะครับผมแบบที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ฮะ เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าพระพุทธรูปทองนะครับผมคือทองสำริดเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว การอธิษฐานในระดับต่างๆกันออกไปนี่พวกโลหะ ต่างๆนี่เป็น โลหะมีค่านะครับผม ชาวบ้านชาว ช่องทั่วๆไปนี่ก็จะมีพวกตะบันหมากบ้างพวกเงินโบราณต่างๆบ้างนะครับผม ก็สละนำมาหลอมนะครับผมเพื่อที่จะ ตามบุคลาธิฐานต่างๆนะครับผมสืบทอดพุทธศาสนาบ้างขออธิษฐานขอในเรื่องสำคัญบ้างนะครับผมพอสำเร็จแล้ว ชาวบ้านเขาก็จะ นำเอาโลหะที่ตัวเองมีนะครับผมไปหลอมแล้วก็ ตกแต่ง เป็นพระพุทธรูปนะครับผมนี่ก็ตามภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผมศิลปะก็ไม่วิจิตรบรรจงอะไรมากนะครับเนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ครับผมนี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปของทาง ฝั่งลาวนะครับผม ข้อมูลแล้วก็ ประวัติการสร้างนะครับผมก็ไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับผมเพราะว่า เป็น สร้างแบบไม่มีวาระนะครับผมเพราะว่า ตามแต่ผู้ที่สร้างเขาจะ มีความเชื่อหรือว่ามี การอธิษฐานหรือมีการ สิ่งแรงบันดาลใจแบบไหนในการสร้างนะครับผมก็ไม่เป็นที่ทราบได้นะครับผมแต่มาในชั้นหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าไม้ตามแบบอีสานหรือว่าพื้นถิ่นลาวนะครับผมก็มีการสร้างขึ้น จาก การแก้บนต่างๆนะครับผม แล้วก็ที่เป็นเนื้อสำริดนี่ก็จะหายากหน่อยฮะที่เป็นเนื้อโลหะนี่ก็จะหายากหน่อยนะครับผมฝีมือก็ มีความแตกต่างกันนะครับผมว่าเป็นช่าง วังช่างหลวงนะครับผม ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นฝีมือของช่างชาวบ้านนะครับผมอาจจะเกิดจากพระภิกษุสงฆ์หรือ ชาวบ้านทั่วๆไปนะครับผมภูมิปัญญาในการหล่อหลอมโลหะนี่ก็ อย่างที่เห็นนะครับผมพอไปพอมาพอที่จะ เพื่อที่จะตอบสนอง สิ่งที่ ได้อธิษฐานไว้ได้นะครับผม เดี๋ยวมีอะไรแปลกๆนะครับผมที่เป็น เกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธรูปนะครับผมก็จะนำมา เสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเพื่อที่จะเป็นภูมิความรู้ประกอบกันไปนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ